อ้าวกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนนะครับมื้อนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง NONPOR Channel เด้อพี่น้องนี่มื้อนี้มีเมนู แปลกๆหลายๆท่านก็บ่เคยกินกันดอกอย่าฝ่าตกอกตกใจไปนะครับเนาะอันนี้มันเป็นปลาชนิดหนึ่ง ที่ซึ่งเป็นสายพันธุ์เดียวกันกับ ปลาหลดครับเป็นพี่เป็นน้องกับปลาหลดนั่นแหละแต่ว่าเขาสิเป็นลาย ลายคล้ายๆกับงูว่าซั่นว่าหลายคนก็ย้านบ่กล้ากินเขาเรียกว่า อันนี้เขาเรียกว่าปลากระทิงนะครับปลากระทิงไฟ ปลากระทิง ปลากระทิง เสียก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 ว้าจักยังเสียกก็ฮู้เลย <laughs> อ่ะปลากระทิงปลากระทิงไฟมันสิมีลายสีส้มอีกต่างหากครับ อันนี้ก็สามตัวนี่ก็ กิโลละสามร้อยเนาะพี่น้องก็ซื้อมาซ้ำๆนี่แหละ ซื้อมาหลายกินเบิดดอกอันนี้น่าสิเป็นเอ่อตัวผู้หรือเปล่านะตัวน้อยๆ ตัวแม่นี่ใหญ่โอ้พี่เด้อ สามนิ้วได้กันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาชำแหละกันเบิ่งว่าข้างในมันมีหยังแหน่มันกินอิหยังกัน นะแต่ว่าตรงนี้ ตรงนี้ครับโอ้เกล็ดนี่ ตรงสันนี่จะขอบอกเลยว่าแข็งมากคมมาก นะครับ เนี่ยเห็นบ่ อันตรายครับตรงนี้ สำหรับปลาชนิดนี้ อ่ะต้องเอาออกนำจักหน่อยครับ ตัดออกขุดๆออกอ่ะมาแวะเบิ่งกันนะเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆนะครับนะ อ่าอ่าเอาใบตองออกก่อนเย่ อ่าเริ่มที่ ตัวนี้กันก่อนเลยนะครับตัวใหญ่นี่ ฟังแต่เสียง คมคักคมแน่เลยเนี่ย บาดมือนี่เลียดเลยเลยครับเนี่ย โอ้ยนั่น อ่ะเขาก็ยังบ่ออกคือเก่า อ่ะ เออนั่น <laughs> อ่ะ นิดหน่อยนะวันนี้นะ อ่าดูกันข้างในมีหยังแหน่ ท่านก็สิเฮ็ดเป็นเมนูเอ่อต้มโคล้งว่าซั่นว่าที่ผมไปเสิร์ชเบิ่งนะ ต้มโคล้งปลากระทิง นี่คล้ายๆกับปลาไหลเลยครับส่วนเครื่องในมันข้างใน อืมโอ้ คือกันเป๊ะ นะครับ ท่านก็เอาไปย่างก่อนนะครับแล้วค่อยมา ประกอบอาหารก็ได้สิย่างกินเลยก็ได้กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนี่ก็แซ่บคือกันนะ ต้มโคล้งต้มหยังต้มโคล้งซ้ายโค้งขวาต้มโคล้ง <laughs> ว่าซั่นว่า <laughs> นะ อ่านี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผ่า <laughs> ชำแหละล่าง โอเคแล้ว นะ อย่าพี่น้องตื่นสนุกว่า อ่ะอ่านี่ครับเมนูนี้ก็นำเสนอเลยคือกันนะครับ อ่าปลากระทิงย่างเกลือพริกแกงนี่เกลือนะครับแล้วพริกแกงข้าวสิตำนะครับ ข่าตะไคร้ ใบมะกรูดนะครับหอมกระเทียมพริกแห้งนี่ประมาณนี้ครับ นี่ผมใส่อุ้ย ตำกล้องขอโทษขออภัยครับ นี่ใส่กระชายนะครับดับกลิ่นคาวนะพี่น้องนะใส่เบิดนี่แหละนี่ นะเอามา จัดกันเลย พัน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  อ่าใส่ลงไปทีเดียวเลยนะครับ เกลือ ผงปรุงรสนะครับ ผงนัวขาดบ่ได้ในใจเธอ เบ้ย นำเลยบัดนี้ แค่ตำไปนี่กินก็โอ้ยกระแทกศอกดังตับๆแล้วพี่น้อง เอาแล้วครับแหลกละส่ำนี้ละนะอ่าต่อมาครับกับ มา ปรุง ส่วนผสมเข้ากันกับ ปลาที่เราเตรียมไว้นะครับเนาะ <laughs> ว่างั้นแนวมาเห็น <laughs> อะ ไม่ว่ากันอ่านี่ใส่ลงไปเลยครับ เครื่องเทศนะครับจัดเต็มๆหอมๆกันเลย นี่ ย่องเข้าไปเลยครับนี่ เสียบยาวๆเลยแบบนี้ นี่ เต็มใส่เต็มพุงเลยนะครับ อ่าครับนี่ผ่านไปแล้วนะครับสามสิบนาทีได้พอประมาณ นะ น้ำ จากปลาเริ่มไหลออก ใส่เครื่องแล้วครับนะ อาจสิบัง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 ก็ได้นะครับกรีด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 มันจะได้เข้าเนื้อเขายังดีนะแต่มื้อนี้ผมบ่กรีดดอกผมสิเอาไปจั่งซี้เลยยามสีกมันจะได้ออกมาเป็นเส้นยาวๆมาเลยนะครับ นี่เราสิมาห่อใบตองกันนะครับพี่น้อง นี่ละ คล้ายๆกับหมกนั่นล่ะ สิได้หอมๆเนาะนั่นอยู่ในใบตองครับ ย่าง มัดนี่เสร็จเรียบร้อย อ่า นะครับผมว่าสุกแล้วล่ะเนาะสุกแล้วแน่นอนครับข้างนอกไหม้ข้างในจะ เป็นจั่งใดบ่ฮู้ <laughs> สิแหมบ่ซั่นดอกว่าเนาะ นะเดี๋ยวเราสิไปเปิดเผยเบิ่งนำกันเลยนะครับ อันนี้ แข็งๆ แข็งซะแยะเลยอีซะแยะ <laughs> นะเปิดเบิ่งพร้อมกันเลยครับนี่ยังบ่ทันได้แกะเลย ไปเบิ่งพร้อมกันเลย เอาละ เปิดเบิ่งกันนะเป็นจั่งใด คือบ่ <laughs> ยังได้ถูกเลขถูกหวยกันบ่พี่น้องเอ้ย ถูกซุคน ผมก็ถูก ถูกกินนะ <laughs> เออเอาเหลืองดีเด้อล่ะเนาะเบิ่งพู้นน่ะ เบิ่งเจ้าเบิ่ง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  ว้าว เหลือง เหลืองเอ้อเฮ้อเลย อ่ะเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ครับมาซิมกันเลยนะพี่น้องเนาะ บักมะระก็มีลิ้นฟ้าก็มา ผักไส้ก็ยังตามมาติดครับ <laughs> โอเคครับเลี้ยงสามลาบ สามตัว นะฮะ สามตัวตรงนี่เขาเรียกว่าสามตัวตรง นำรถ กินข้าวเหนียวแน่นอนมื้อนี้เนาะคิดว่างั้นกินปลาไหลก็บ่ได้กินกับข้าวเลยนะครับ ข้าวเหนียวจักน้อยหนึ่ง พอมีแห้งโว้ย ทาน้ำมันก่อนจักหน่อย โอ้ผักขมๆนี่เต็มมายาเลยนะพี่น้อง นะโอ้เคี่ยงเว้ย ฟึบนี่ โอ้โห นี่ครับ ที่ที่ว่าผมบ่บังมันสิได้เป็นจั่งซี้มันสิได้มาเป็นแผ่นๆจั่งซี้ได้นะครับ ลองซิมแบบบ่ต้องใส่แจ่วนะครับแจ่วส้มๆอันนี้ จั่งซี้นะครับ อืม โอ้ยเข้าท่ามันเรือ อืม มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆเหมือนกันครับ คันมักเฮ็ดกับข้าวสไตล์นี้เนาะมักสไตล์นี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องนะกด Subscribe ไปจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ กดกระดิ่งนำ อืม โอ้โห กลิ่นนี่หอมอย่างคักเลยนะครับเนาะ อื้อหือ นัวคัก เครื่องนี่จัดจ้านเนาะ อืม ว้า มาเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวนะ แผงหลังมันออกไปยัง ตำคอบ่ได้เลย โอ้ อืม ตำคอตึกเลย ผมมีน้ำสดรองคอเนาะ อืม อื้อหือ ป๊อด ตัวที่สอง มีกลางจักหน่อย ลากออกมาโอ้ป่นคือสิแซ่บแท้ฮะ เนื้อมันเปื่อยดีนะ ตัวใหญ่ก็สิมีก้างน้อยๆจั่งซี้อยู่เป็นปลาตัวน้อยๆก็สิทอดกินก็สิแซ่บอยู่ครับนี่ กินกับข้าวเหนียวตอนเช้าๆเนาะก่อนไปโรงเรียน ทอดให้ลูกให้หลานกินเบ้อ มันว่า จวด <laughs> ซ้ายขวาซ้าย มับอืม โอ้หักเลย อืม ผักไส้นี่ <laughs> ห่าว ห่าวมาเป็น กำเลยนะครับ ดึง ก้านมันออกหมดแล้ว ได้กินยังไง โอ้ ย่อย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  กินบ่สุภาพจั่งใดก็ อ้อพี่น้อง ขอโทษหลายๆ โอ้คำนี้ไหม เอา ขมคอ สายขม มีแต่แนวขมๆเลยผัก ยกเว้นต้นหอม อืม อืม หอมเครื่องเทศ อืมโอ้ดีตา ข้าวเหนียวก็บ่ได้อุ่น ข้าวเย็นนะต้องกินตอนแลง กินข้าวเย็นนี่เอ็นสิใหญ่ว่าเด้ เพิ่นว่าดอกว่าเนาะจักแม่นบ่ต่อยข้อยเด้อ คอมเมนต์คุยกันข้างล่างคลิปวิดีโอได้นะพี่น้องนะ อืม จำเบะจำเบะ ครับโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ NONPOR Channel ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้การติดตามรับชมนะพี่น้องเนาะ <coughs> เนาะแซ่บแห้งอีหลีครับ กับเมนูแปลกๆจังซี่นะครับเพิ่งเคยกินครั้งแรกคือกันนะครับที่เฮ็ดกินแบบนี้นะโอ้แซ่บคือกันเนาะพี่น้องเนาะอ่ะก่อนจากกันไปครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยพี่น้องเด้อกดกระดิ่งนำนะครับ เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนยามผมลงคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะคลิปเก่าๆผมก็มีนะครับให้รับชมเนาะพี่น้องเนาะ อืมเยอะแยะมากมายนะครับหลายสไตล์เหมือนกันรถจี๊ปรถหยังก็มีเนาะพี่น้องเนาะโอเคครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้า แซ่บๆนัวๆกันจังซี่ครับไม่ให้ทุกเขาเหมือนกันกินกันจังซี่เนาะพี่น้องเนาะโอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับ บายครับ